จานที่มันสวยมันทำให้จิตใจเบิกบาน
ลองเบิกบานไปสักโหลเลย
ฮะเห็นราคาแล้วเริ่มไม่ค่อยเบิกบานแล้วอะต้องเบิกธนาคารแทน
หินก้อนนี้ใช่ไหมที่เขาว่ากัน
ใช่ใช่ถ้ารอดไปแล้วแบบหินมันตกใส่หัวคุณมันคือลูกอกตัญญูอันนี้อยากโชว์จังเลยข้าวแมวเหมียวอันนี้คืออะไรอันนี้คือคนปลูกข้าวเหรออย่างปั่นเนี่ยนี่ก็คือเทศกาลโอกุนจิที่มีมา700ปีแล้วซึ่งก็แบบนานเหมือนกันนะ700ปีที่แบบจัดอย่างนี้ต่อเนื่องมาน่าจะตั้งแต่ยุคมุโรมาจิเลยอะไรราวๆนั้น คิดว่าเท่าไหร่
โล8
โล3ขีดครับเฮ้ยโห สวัสดีครับพี่แว่นครับวันนี้มา Fukuoka เป็นครั้งแรกเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันบ้างตามมาดูกันได้เลย คลิปนี้เราจะพาไปสำรวจเมือง Asakura ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และของกินมากมายรับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนเอาล่ะได้เวลาเที่ยวนอกลู่ที่ Fukuoka การสำรวจเมือง Asakura นั้นเราจะเดินทางโดยการเช่ารถขับเพื่อความสะดวกสบายเพราะหลายๆที่มันช่างลึกลับเสียเหลือเกินทาดา สถานที่ต่อไปของเราก็คือมิจิโนเอกิโคอิชิวาระหรือว่าสถานีริมทางโคอิชิวาระซึ่งจะเป็นแหล่งรวบรวมโอท็อปของพื้นที่แห่งนี้ก็คือโคอิชิวาระแถวนี้ก็ดังเรื่องเครื่องปั้นดินเผาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะละลายซับพวกเราได้ดีขนาดไหน <laughs> ทำท่าไงวะ โอ้ยลูกไปไปไป อันนี้ก็จะเป็นร้านที่รวบรวมเครื่องปั้นดินเผาของผู้ผลิตบริเวณรอบๆนี้ทีนี้เราก็มาดูกันว่า เครื่องปั้นดินเผาของโคอิชิวาระนั้นมันมีจุดเด่นมันเป็นยังไงกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นลายที่แบบพบเจอได้ค่อนข้างเยอะสุดในร้านแห่งนี้และอีกแบบหนึ่งที่เราจะได้เจอกันก็จะเป็นอันนี้ นี่ อันนี้เขาบอกว่ามันใช้พู่กัน ลายใช้พู่กันสร้างขึ้นมาตอนที่เขากำลังแบบหมุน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 อยู่แล้วก็พู่กันสร้างมาเป็นลายแบบนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของที่นี่แล้วก็จะเป็นตัวนี้เนาะ นี่ตัวนี้ นี่ดูใกล้ๆได้เลยที่เขาจะผสมน้ำยาแล้วก็เอามาสาดให้มันดูแบบ เป็นผลงานแอบสแต็กสวยงามสินค้าที่เห็นพวกนี้ก็ไม่ได้ซื้อไปตั้งโชว์หรือว่าอะไรกันนะเพราะว่าเขาซื้อไปก็ใช้กันจริงๆเลยแน่นอนว่าทุกคนก็อยากจะมีของสวยๆใช้กันนะดูเนี่ยลายต๊อกๆเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยคือมันก็เหมือนงาน handmade ที่มีชิ้นเดียวบนโลกอะจานที่มันสวยมันทำให้จิตใจเบิกบาน
ลองเบิกบานไปสักโหลเลย
ฮะเห็นราคาแล้วเริ่มไม่ค่อยเบิกบานแล้วอะอันเดียวยังเบิกบานอยู่ถ้าซื้อสักโหลนึงเนี่ยเริ่มไม่ค่อยเบิกบานแล้วต้องเบิกธนาคารแทน
ไม่เดี๋ยวช่วงบ่ายเราได้ไปทำอีกใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวช่วงบ่ายอ่ะเราก็จะไปทำพวกนี้กัน แล้วก็ดูกันว่าเขาจะสอน พวกเราเตาะลายอย่างนี้หรือเปล่า เพราะลายมันโคตรจะเท่เลย หลังจากที่พวกเราไปดูเครื่องปั้นดินเผาของโคอิชิวาระคราวนี้เราก็มาที่หมู่บ้านโทโฮที่เขาก็ทำเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาของโคอิชิวาระได้ยินว่ามีเวิร์กช็อปด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะว่างให้เราไปปั้นไหมแน่ตามมาเลยตามมาเลย จริงๆ ตรงแถบคิวชูเนี่ยมันจะมีอยู่2ที่ที่ดังๆเนาะมีซากะที่หนึ่งที่ดังๆ แล้วก็มีที่นี่ ที่จะต่างกันก็เป็นเรื่องดินที่ซากะจะแบบดินขาวๆที่นี่จะเป็นดิน ที่แบบเป็นสีดินเลย แต่จะเพิ่มในเรื่องของแบบลวดลายแกะสลัก กับเทคนิคการลงสีบางอย่างอะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามา
ただこれで手を濡らす。
ใช่
で、はい、このまま。たら、
แล้วก็
こっちのこれで、
はい
ゆっくり、ポッ。
はいฟ็อกซ์คิซึเนะ คง โอ้ เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเลย ใคร
じゃあ次は、フリースタイル。
หลังจากที่เขาจับมือเราทำมาหนึ่งถ้วย ตอนนี้เขาให้โอกาสเราฟรีสไตล์แล้ว แต่เรายังไม่รู้จะทำอะไรเลย เดี๋ยว
บอกก่อนว่าอยากจะได้แบบไหนดูที่จะออกมาได้ เหมือนที่บอกหรือเปล่า
อยากได้ แจกันจิ๋วๆด้วย
ไม่ใช่กันเลย
真ん中、
พี่แว่นโคตร
แจกัน
下。
มั่นเลย
จิ๋วๆอ่ะ
で、OK。
มันแบบ
อ่ะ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 
อ่า สูงสูงเล็กๆหน่อยอ่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพ insert ให้อ่ะ
เออ
ดูได้อย่างที่ใจหวังหรือเปล่า เขาบอกว่าอะไรนะ
หยุดเถิดอานนท์
พี่แว่น mission
Fail <laughs> จริงๆเราทำแบบอันเดิมอ่ะ ก็จบไปแล้ว ดันอยากได้อะไรพี่เลนนะ
อยากได้ S curve
เออ S curve
ภูมิใจไหมฮะที่ได้เครื่องปั้นดินเผาที่ไม่ใช่ฝีมือตัวเอง
<laughs> เฮ้ย อย่างน้อยนิ้วเราก็เปื้อน
ไหวไหมพี่แว่น
พี่แว่นไหว แต่รองเท้าพี่แว่นไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับ ไปตั้งแต่วันแรกเลยครับ และนี่ก็คือนาขั้นบันไดของพื้นที่ทาเคะที่เป็นนาขั้นบันไดหินอายุกว่า 400 ปี เป็นหนึ่งในนาขั้นบันได100 แห่งที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น ถ้าเกิดเรามาถูกที่ถูกเวลาก็จะเขียวสวยงาม และตอนกลางคืนก็น่าจะมีประดับไฟด้วยแถวนี้ ก็นี่เดี๋ยวเราจะไป ศาลเจ้าอิวายะขึ้นชื่อเรื่องโชคทางการเงิน
พี่แว่นเอาพี่แว่นหัวเหม่งมากเลย
ไอ้ ลม ก็เดี๋ยวเราจะไปศาลเจ้าอิวายะที่อยู่ในป่านู่นกัน ขึ้นชื่อเรื่องโชคทางการเงินเพราะดูทรงแล้วเราต้องพึ่งโชคนี้มากเพราะว่ารองเท้าแม่งไปตั้งแต่วันแรกเลยตอนอยู่ในเมืองก็ไม่พังเนาะขึ้นเขามาพังเลย โอเค ถึงแล้วนี่ อิวายะจินจะหรือศาลเจ้าอิวายะ ที่ที่เราจะขอพรขอรองเท้าคู่ใหม่กัน ทางเข้าก็น่าจะอยู่ตรงนู้น
โอ้มีกี่จุดนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ศาลเจ้าเดียวเหรอหรือว่ายังไงตอนนี้เราอยู่นี่
เราน่าจะต้องไปตรงนี้นะ อิวายะโอเคโอเค ลุยกันเลยลุยกันเลย
เพื่อรองเท้าคู่ใหม่พี่แว่นต้องทำได้
เพื่อรองเท้า เพื่อรองเท้า นี่เราก็มาถึง ศาลเจ้าหลักแล้วอิวายะเขาว่ากันว่ามันมีหินก้อนหนึ่งเนี่ยตกลงมาแล้วก็เชื่อว่าหินก้อนนั้นเนี่ยนำโชคนำลาภมาให้แต่ว่าเขาถูกสร้างทับไว้ไม่ให้มองเห็นเขาบอกว่ามันมองตรงๆอ่ะมันไม่ดี นี่เดี๋ยวเราจะมาซอกนี้ซอกที่เขาว่า ถ้ารอดไปแล้วแบบหินมันตกใส่หัว คุณมันคือลูกอกตัญญูเนี่ยเห็นเลยมีหินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยนะเราไปดูกันว่า เราจะเป็นลูกที่ดีแค่ไหน
หินก้อนนี้ใช่ไหมที่เขาว่ากัน
ใช่ใช่แต่จริงๆก็คือหัวบุบอ่ะ
แล้วมันเป็นลิ่มลงมาเลยนะจะเป็นจอบลงมาเลย
เริ่มไม่อยากทดสอบความกตัญญูของตัวเองแล้วเนี่ยดอกเดียวนี่ไปโลกหน้าเลยเนี่ย
นี่มันไปให้สุดเด <laughs> จะออกได้ไหม
ออกได้ตัวผมเล็กเนี่ย
อย่าไปง้างง้างหน่อยง้างหน่อย
เอ้ยเนี่ย
ชาดา
ทาดาม จงรู้ไว้ว่าพี่แว่นเป็นลูกกตัญญู และที่หมายต่อไปของเราก็คือหมู่บ้านกังหันน้ำ Asakura ที่เป็น farmer market ที่รวบรวมสินค้าต่างๆในชุมชนแห่งนี้มาขายส่วนทำไมต้องเป็นกังหันน้ำก็เพราะว่าแถวนี้มีกังหันน้ำที่เก่าแก่อยู่เป็นจำนวนมากกังหันน้ำจึงกลายมาเป็นกิมมิคของชุมชนแห่งนี้นั่นเองก็ดูเหมือนจะเอาน้ำขึ้นมาใส่รางเนาะแล้วรางก็ไหลมาตรงนี้แล้วก็ไหลไปไหนต่อไม่รู้แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้อธิบาย
อันนี้เหมือนกับเขาแค่บำบัดน้ำเฉยๆตีไม่ให้น้ำมันนิ่ง
ที่นี่ก็จะ ขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของ บริเวณรอบๆนี้ซึ่งช่วงนี้เขาก็จะมีลูกพลับ อันนี้เราเทสมาตอนเช้าตอนอยู่โรงแรมแล้วที่มันเป็น ของว่าง อร่อยอร่อย อันนี้ต้องบอกว่าอร่อยกว่าของไทยเยอะเลย แล้วนอกจากลูกพลับแบบเพียวๆแล้วเนาะ เขาก็จะมีพวก สินค้าแปรรูปจากลูกพลับด้วย เดี๋ยว อันนี้อยากโชว์จังเลย
แมวเหมียว
ข้าวแมวเหมียว นี่ก็น่าจะของที่นี่นะ
เฮ้ยดูพรีเซนเตอร์
อันนี้คืออะไรวะพรีเซนเตอร์คืออะไร อันนี้คือคนปลูกข้าวเหรอ <laughs> อย่างปั่นเนี่ย มีแบบของมากมายมีผักนู่นผักนี่มีเห็ดมีอาหารทะเลของแห้งเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เอามาไม่ได้ไปซื้อกันอย่างเดียวอ่ะเขาก็เอามาขายกันที่นี่ด้วยแหละสำหรับคนแถวนี้อันนี้ก็คือสาลี่ช่วงนี้น่าจะมีเป็นสาลี่กับ ลูกพลับเนาะ อันนี้เป็นแบบ
นี่
เวอร์ชั่นแปรรูปอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูที่ทำจากลูกพลับอันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนอันนี้แปลกมากไม่รู้ว่ารสจะออกมาเป็นยังไงมาพวกนี้มันต้องมาโซนนี้เว้ยโซนพวกเครื่องปรุงรสอ่ะ มันจะมีของท้องถิ่นแปลกๆอยู่ เฮ้ยขวดสุดท้ายแสดงว่าเด็ดจริง อันนี้น่าจะเป็นน้ำสลัดยูสุเนาะยูสุ dressing เฮ้ยราคาโอเค ค่าเงินตอนนี้เศร้าเหลือเกินเฮ้ยได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ร้อยเดียวอ่ะประมาณ100
ประมาณ100นิดๆหลังจากที่ดูของใน farmer market มาแล้วแต่ว่ามันสดได้มากกว่านี้คราวนี้เราก็เลยมาฟาร์มผลไม้จริงๆเลยแล้วกันไม่น่าจะมีอะไรสดกว่าการเด็ดจากต้นอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มริงโกโตะบูโดโนคิแปลเป็นไทยก็คือต้นแอปเปิลกับต้นองุ่น เราจะมาเก็บผลไม้กินกันเป็นหนุ่มบ้านไร่ เดี๋ยวจะมีอะไรให้เราแงบๆบ้าง ตามมาตามมา เขาบอกว่าลูกขาวๆที่มันมีแบบเจือแดงๆหน่อยน่าจะได้แล้วก็ที่นี่เก็บไปเท่าไหร่ก็คือขายตามที่เราเก็บนี่แหละ
คือชั่งกิโลขายว่างั้น
แต่ค่า experience ที่แบบ ต้องมาแงบๆเนี่ยเขาไม่คิดชิโรโนโฮเดสเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ครีมนะเขาบอกว่าหมุนแล้วก็ กระดึบขึ้นมาได้เลยโอ้ ง่ายอย่างกับตัดไว้แล้ว เดี๋ยวเทน้ำก่อน อันนี้คือลูกแรกของเรา แอปเปิล มันจะมีถุงขาวกับถุงฟ้าอยู่ไอ้พวกตระกูลที่มีถุงเนี่ยก็คือ ยังเก็บไม่ได้ยังไม่สุกดี ส่วนสีต่างกันยังไงก็คือสีขาวจะเป็นอีกพันหนึ่งชื่อไคจิส่วนไอ้ที่เราจะเก็บกันเนี่ยคือถุงฟ้าชายมัสคัด ถุงขาวก็ยังไม่พร้อมจะเก็บพร้อมจะเก็บแล้วก็จะมาเป็นอันนี้สีชมพูพันไคจิแต่เราไม่เก็บ เราจะมาเก็บอันนี้ อันนี้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเราจะเก็บพวงนี้กัน ดูงดงามเหลือเกินวิธีการตัดเอามือมาจับก้านไว้แล้วก็เอาครีมตัดอยู่บนมือ
อ้าว แล้วถ้าตัดข้างล่างอ่ะ
ตัดข้างล่างควาย <laughs> ตกใส่หัว ตัดข้างบน อย่างนี้ เราก็จะได้องุ่นใจมัสขัดมา ตัดองุ่นจากต้นได้แต่ตัดใจจากเธอไม่ได้
ไปกินที่อื่นกันต่อเลยครับ
ไป <laughs> ฟาร์มเดียวยังไม่ถึงใจขอไปอีกฟาร์มก็แล้วกันได้ข่าวว่าที่นี่มีของใหญ่เบิ่มเบิ่ม ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนไทโชเอ็นเรียบร้อยแล้วสวนสาลี่ อันที่ห่อกระดาษอยู่นี่คือ ยังไม่ได้ เพราะว่าถ้าได้แล้ว มันจะแหวกกระดาษออกมา และนี่ก็คือสาลี่พันธุ์อาตาโกะ สาลี่ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ของสาลี่ทั้งมวล คิดว่าเท่าไหร่
อืม โล8เชฟว่าเท่าไหร่อ่ะเชฟลองจับ
ประมาณโล3 ขีดครับ
ผมแทงโลหนึ่ง
ลูกใหญ่สุดเท่าไหร่นะฮะ
2.7 2.8 โล เท่าส้มโออ่ะ
ลูกนี้โล
เฮ้ยโห
สาลี่พัน
อันนี้เนื้อของลูกสาลี่พันธุ์อาตาโกะ อันนี้ละกัน เนื้อดูขาวเนียนละเอียดมาก
คำเดียวหมดเลย เป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อยหวาน ทำเลยปิดไปเพราะน้ำมันไหลออกจากมุมปาก
ヶ月ぐらいで。
ตอนนี้เราก็อยู่ร้านฮิโรคิวคุสึฮอมโปอยู่ที่เมือง Asakura เหมือนเดิมที่นี่เขาก็เป็น ที่ที่ทำแป้งคุสึ ก็คือแป้งพวกเนี้ยแป้งคุสึ ก็ทำมาจากรากของต้น คันเนคุสึระทำด้วยวิธีการผลิตโบราณเห็นว่าทำมาตั้งแต่ยุคเฮอันเลย ยาวนานมากแล้วก็สืบต่อกันมาเรื่อยๆแค่ในตระกูลนี้เท่านั้นแต่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาไม่มีคนสืบทอดอยู่เดี๋ยวเราจะมาลองกินขนมที่ทำจากแป้งคุสึกันร้านฮิโรคิวคุสึฮนโปะมีประวัติยาวนานตั้งแต่ปีค.ศ. 1819 และมีการสืบทอดกิจการครอบครัวมาเรื่อยๆจนปัจจุบันก็เป็นรุ่นที่ 10 แล้วและทุกคนต้องเปลี่ยนชื่อเป็นคุณคิวสุเกะทั้งหมดด้วยซึ่งในนี้ก็จะมีคาเฟ่น้อยๆชื่อคุซุโนะฮานะให้เราได้ลิ้มลองขนมต่างๆที่ทำมาจากแป้งคุสุส่วนอันนี้คุซุโมจิเอามาทำเป็นโมจิแล้วก็โรยผงคินาโกะเนาะ มันเด้งดึงแล้วมันต้องรีบกินด้วยมันดูแบบสลายตัวง่ายมาก กินแล้วนะ เฮ้ยอันนี้ก็อร่อยนะคือมันจะแบบลื่นๆหนึบๆก็คือมันเหมือนวาราบิโมจิแหละแต่ texture มันจะ ลื่นๆหนึบๆกว่าดีดีดีอันนี้ดีดีนี่ ลิ้นพันกันเลย ลิ้นไม่ได้พันนะโมจิพันลิ้น ย้อนยุคกันมาพอประมาณต่อไปเป็นร้านขนมสไตล์ยุโรปคาเฟ่คอนดิโทเล่เวียนที่เจ้าของเคยไปฝึกวิชาถึงประเทศออสเตรียมาก่อนนี่มันน่ากินทุกอย่างเลย อันนี้เป็นพุดดิ้งที่ทำจากเบียร์คราฟต์ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ดูน่าสนใจมากเป็นเยลลี่เบียร์ แต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะ เหมือนเขาไปหมักไปทำอะไรก่อนไม่รู้ ตอนแรกก็นึกว่าฟองมันเป็นฟองจริงฟองมันเป็นเหมือนแบบ
อ๋อเป็นครีม
Texture คือเยลลี่นี่แหละ แต่รสเป็นเบียร์นะ
รสชาติคือ
รสเหมือนเบียร์คราฟ มีแอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าไม่มีก็คงต้องเชื่อแต่ รสเป็นเบียร์จริง
ยังมีนี่อีกนี่ อันข้างบนนั้นเป็นอะไรนะ
เกาลัดเหมือนจะแบบมีแปะทองด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
มันอร่อยแน่นอนอ่ะอันเนี้ย หวานเจี๊ยบ เฮ้ยพี่อร่อยว่ะอันเนี้ยมันแบบกรอบๆด้วยอ่ะ นู่นอันนี้แนะนำจริงๆอันนู้นก็สำหรับคนชอบของแปลกคนชอบกินเบียร์แต่อันนี้อร่อยมาก ต้องซีดปากเลยน่าจะเชื่อมด้วยว่ะดูจากเอ้ยเชื่อมเป็นเกาลัดเชื่อมน่าจะเคลือบน้ำตาลอยู่ โอ้ยอร่อยหวานด้วยใช่เคลือบมา กินขนมอิ่มแล้วเลยไปไม่ไกลเหมือนจะมีงานอะไรบางอย่างอยู่ในศาลเจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลเจ้าโอนามุจิศาลเจ้าอายุ 1,825 ปีเก่าแบบเก่ามากซึ่งวันนี้เขาก็มีงานเทศกาลกันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวตามไปดูกัน อ๋อนี่ก็เป็น น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลละมั้งก็เลยมี ฟู้ดทรัคมากมาย รถน่ารักคันนั้นน่ารักมากเลย ศาลเจ้าโอนามุจิเป็นศาลเจ้าเก่าแก่คู่เมืองอาซากุระมาอย่างช้านานและวันนี้ก็มีงานเทศกาลสำคัญที่จัดขึ้นปีละครั้งและถ้าพูดถึงงานเทศกาลที่จัดในศาลเจ้า image ของทุกคนก็จะนึกว่าเป็นงานที่มีแต่คนแก่มารวมตัวกันแต่ที่นี่ไม่ใช่แบบนั้นเกินครึ่งของงานคือเด็กๆในชุมชนทำให้บรรยากาศในเทศกาลน่ารักมากนี่ก็คือเทศกาลโอกุนจิที่มีมา700ปีแล้ว เทศกาลโอกุนจิก็มีไว้เพื่อให้การเก็บเกี่ยวผลผลิตของช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันแบบ เต็มไม้เต็มมือมากขึ้นได้เยอะขึ้น อะไรอย่างนี้ซึ่งก็แบบนานเหมือนกันนะ700ปีที่แบบจัดอย่างนี้ต่อเนื่องมาน่าจะตั้งแต่ยุคมุโรมาจิเลยอะไรราวๆนั้น <laughs>
ถ่ายเชฟหน่อยเชฟมองกล้องหน่อย กล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้น
กล้องนี้ ตอนนี้ก็ขบวนแห่ก็เริ่มกันแล้วโอ้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินกันยาวขนาดไหน เป็นยังไงกันบ้าง สนุกกันหรือเปล่า และนี่ก็คือการขับรถเที่ยวตะลุยเมือง Asakura จังหวัด Fukuoka ซึ่งเป็นเมืองที่น่าสนใจมาก อาจจะมายากนิดนึง แต่ก็คุ้มค่า เพราะเมืองแห่งนี้มีเสน่ห์และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากมาย ที่ขาดไม่ได้ ของกินนั้นอร่อยมาก ถ้าใครชอบนอกลู่นอกทาง แต่ไม่นอกใจแบบนี้ กดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รอบหน้าไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกตอนไหน ยังไงวันนี้พี่แว่นก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี สวีดัต